วันนี้พาเที่ยวเอเชียทิกท่านผู้ชม วันจันทร์ วันจันทร์นี่คนเยอะมากๆเลย เยอะมากจริงๆ โอ้โห ดูคนเที่ยวกัน สุดยอด จักคนมาจากไหน จักคนมาจากที่ไหน หลายชาติหลายประเทศมากๆ มาเที่ยวเอเชียทิกเนี่ย โอ้โห เรือใบโบราณก็จะสวยงามมากๆเลยนะ ตอนนี้เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 7 ท่านผู้ชม กำลังเข้ามาเทียบท่า T2 ของเอเชียทิก ท่านผู้ชมเนี่ย กำลังล่องๆเข้ามา ตรงนี้จะเห็นชิงช้าสวรรค์แล้วก็โลโก้เอเชียทิกด้วยท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติเยอะมากๆเลยนะ โอ้โห ตรงนี้สวยงามมากเลย สุดยอดมาก สวยงามจริงๆ คนยืนรอกันเต็มมากเลย เขยภูไทจะพาย่างพาเดินชมบรรยากาศอยู่หม่องนักท่องเที่ยวยืนรอกันเต็มอยู่นี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้ เห็นไหมครับ เยอะมาก
Ladies and gentlemen, welcome to Chao Phraya Princess Cruise. We will warmly have you with our best
เจ้าพระยาปรินเซสเข้ามาท่านผู้ชม เสียงดนตรีมโหฬารมากเลย วัยรุ่นใส่ชุดสีฟ้านี่ท่านผู้ชมนี่ ถ่ายรูปกันใหญ่เลย อันนี้เขาเจ้าพาครอบครัวมาเที่ยว โอ้ย มีผู้สาวเต้นด้วยท่านผู้ชม สาวๆเต้นด้วยเด้อท่านผู้ชม โอ้โห โยกกันใหญ่เลย ขนาดยังไม่ได้ดื่มนะเนี่ย วันนี้ก็วันจันทร์ท่านผู้ชม คนเดินกัน ยืนกัน เดินกันเยอะมากๆ โอ้ มีผู้สาวโยกด้วย โอ้โห เสียงดนตรีต้อนรับนักท่องเที่ยวจบไปแล้ว โอ้โห ต่างชาติ ฝรั่งต่างชาติ เดินกันใหญ่เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาดูนักท่องเที่ยวเดินลงเรือดินเนอร์เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าพระยาปรินเซส เจ้าพระยาปรินเซสเบอร์ 7 220 คน เขยไทยคิดว่าน่าจะเต็มเรือเต็มลำแน่ๆ เลย โอ้โห ดู ชาวต่างชาติก็จะมีหลายประเทศมากๆ มาเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย แต่วันนี้ฝนจะตกแน่ๆ เลยท่านผู้ชม กำลังลงเม็ดอยู่นิดหนึ่ง นี่แหละเรือ สวยงามมากๆ เลย เจ้าพระยาปรินเซส เที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทย ฝนตกก็เที่ยวได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าข้างมันมีสองชั้นเนาะ บางเรือบางลำก็มีสามชั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เขาเจ้าเริ่มทยอยเดินลงไปแล้ว ชาวญี่ปุ่นมีแต่คนสวยๆ งามๆ เลยเด้อท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นหม่องตรวจบัตรเนาะ ตรวจตั๋วเรือ เขาเจ้าจะฉีกไว้หน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่ง นี่แหละเที่ยวเรือดินเนอร์ประเทศไทยท่านผู้ชม สุดยอดมากเลย ເຂີຍໄທຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ຄອມເມັນຕິຊົມໄດ້ເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ. ເຂີຍໄທຂໍຈົບຄລິບແຄ່ນີ້ກ່ອນ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ຂອບຄຸນຄັບ.